Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวฮะในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็นำมาเสนอกันนะฮะจากกรณีที่มีการบ่งบอกว่าฮุนมานีฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นลูกชายของฮุนเซน แล้วก็เป็นน้องชายของฮุนมาเน็ตนะฮะก็ได้มีการพูดถึงว่ากรณีที่คนไทยเนี่ย ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยเชื่อมั่นได้ว่าภายใน4ปีครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยพังแน่นอนเพราะว่านายกคนนี้ครับเอาแต่ปิดด่าน ไม่ยอมที่จะส่งออกไปไหนนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะฮะก็ต้องย้ายฐานการผลิตหนีไทยกันหมดท่านผู้ชมครับนี่ก็เรียกว่าเป็นกระแสข่าวแล้วก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าฮุนมานีนี่แหละนะครับมีการออกมากล่าวถึงว่าไทยเนี่ยสมควรที่จะมีการเปิดด่าน เพื่อรับแรงงานชาวกัมพูชาครับกลับไปทำงานเหมือนเดิม แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไทยว่าไทยเนี่ยไร้ซึ่งมนุษยธรรมนะครับแล้วก็อ้างมาโดยตลอดว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเจริญได้ก็เพราะว่าแรงงานเขมรฮะ มาสร้างประเทศ มีการเข้ามาก่อร่างสร้างตึกมาทำงานหรือทำเกษตรกรรมจนทำให้ไทยเนี่ยสามารถส่งออกสินค้าได้อย่างมากมาย กระแสข่าวที่ผ่านมาก็บอกว่าฮุนมานีนั้นเคยได้มีการอ้อนวอนไทยให้เปิดด่าน แล้วก็น่าจะมีการมาสายสัมพันธ์กันใหม่แล้วก็มีการสัญญาว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะฮะซึ่งฮุนมานีเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกชายฮุนเซนก็พยายามที่จะส่งสัญญาณในเชิงบวกนะครับถึงไทยก็เลยมีการมาขอความร่วมมือเปิดด่านชายแดนเถอะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มาจากทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็เป็นการให้ความร่วมมืออย่างจริงจังแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งตลอดชายแดนอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสที่โด่งดังนะในโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับการเปิดด่านนะฮะไม่ใช่เฉพาะฮุนมานีครับตัวพ่อเขาเนี่ยอย่างฮุนเซนนะอดีตที่ผ่านมาก็เคยทึกทักที่จะเปิดด่านแต่ว่าเราไม่เปิดเมื่อเราไม่เปิดก็รู้สึกว่ายัวครับเขาก็บอกว่าปิดไปเถอะด่านนะ500ปีเขาก็อยู่ได้ เขาก็มีความเชื่อมั่นว่ามันมีวิธีซิกแซกไงท่านผู้ชมอาจจะมีการส่งออกโดยใช้เรือหรือการใช้พวกเครื่องบินในการขนส่งหรือมีการขนส่งสินค้าครับอ้อมไปยังสปป.ลาวแล้วก็ส่งมายัง กัมพูชานะฮะซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ทีนี้ฮุนมานีเนี่ยก็ถือว่าเป็นทายาทครับของตระกูลฮุน และเขาเนี่ยมักจะเป็นแกนนำเลยท่านผู้ชมที่มักจะมีการนำพาชาวกัมพูชาเนี่ยมาเดินทางครับชูธงชาติมีการเข้ามาสร้างกระแสนิยมนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ฮุนมานีเนี่ยครับลูกชายของฮุนเซนเนี่ยก็เป็น รองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับมีการจัดขบวนฮะในกรุงพนมเปญเพื่อต้องการมาแสดงพลังสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา แล้วก็เป็นกองกำลังแนวหน้าของกัมพูชาครับซึ่งฮุนมานีเนี่ยก็ถือว่าได้กลายเป็นขวัญใจหรือว่าเป็นไอดอลฮะสำหรับคนหนุ่มสาววัยแรงงานของชาวกัมพูชา มักจะมีการปลุกกระแสคนกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะมาก และฮุนมานีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าดีกรีการศึกษาไม่ธรรมดาท่านผู้ชมครับ จบปริญญาโทฮะจากมหาวิทยาลัยป้องกันชาติอเมริกัน แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นทหารนะ แต่ว่าฮุนมานีเนี่ยนะครับเริ่มเล่นการเมือง เขาเป็นสสฮะในจังหวัดกำปงสปือหลายสมัยแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็เรียกว่าเขาเนี่ยมีการมาจัดตั้งสภาพเยาวชนแห่งกัมพูชา แล้วก็ดำเนินทุกวิถีทางครับเพื่อดึงคนรุ่นใหม่ๆออกจากฝ่ายค้าน ก็คือทางด้านของนายสมรังสีนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับ ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มักจะมีการถูกโจมตีจากฝ่ายค้าน โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นประจำฮะ แล้วก็เรื่องครอบครัว ก็เรียกว่าฮุนเซนเนี่ยเขาก็วางตัวฮะลูกชายของเขานะดีฮุนมานีฮุนมานิดนะครับ ก็เป็นลูกชายคนที่สองของฮุนเซนเนี่ยก็ถูกวางตัวครับ มีการเข้ามาทำงานในเรื่องของข่าวกรองในปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารสังกัดกระทรวงกลาโหม แล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการกองทัพบกกัมพูชาด้วยครับ นี่นะฮะก็คือบทบาทของลูกชายฮุนเซนท่านผู้ชมที่เล่นการเมืองภายในประเทศอย่างไม่พอก็ยังคงมีการเล่นการเมืองระหว่าง